จริงๆแล้วเนี่ยการนอนหลับที่ดีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกของการมีชีวิตที่ดีเลย หากเราพักผ่อนไม่เพียงพอในเวลาติดต่อกันหลายๆวันเนี่ยครับสมองของมนุษย์เราเนี่ยอาจจะทำงานได้ลดลง การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอสัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคที่สูงมากขึ้น สวัสดีครับผมนายแพทย์จิรกร จำรัสนโรดมเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปอยู่ที่คลินิกเวชกรรมสจล.นะครับ การนอนสำคัญยังไงต่อร่างกายมนุษย์ จริงๆแล้วเนี่ยการนอนหลับที่ดีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกของการมีชีวิตที่ดีเลย จริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยมีศูนย์ควบคุมการนอนอยู่นั่นหมายความว่าจริงๆร่างกายของคนเราถูกออกแบบมาให้มีช่วงหลับแล้วก็ช่วงตื่น ช่วงนอนหลับเนี่ยมีไว้เพื่อพักผ่อนพักจิตใจพักร่างกายให้พร้อมทำงานในวันรุ่งขึ้น นอกจากนี้การนอนยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น ลดอัตราการเจ็บป่วยได้คำถามคือการนอนเท่าไหร่ถึงจะพอดีหรือว่าถึงว่าจะดีพอ อันนี้ขึ้นอยู่กับตามวัย วัยมัธยมควรจะนอนวันละ 8-10 ชั่วโมง หรือวัยมหาลัยถึงวัยทำงานควรจะนอนวันละ 7-9 ชั่วโมงครับ ผลเสียที่เกิดจากการนอนน้อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ หากเราพักผ่อนไม่เพียงพอในเวลาติดต่อกันหลายๆวันเนี่ยครับสมองของมนุษย์เราเนี่ยอาจจะทำงานได้ลดลง รวมไปถึงความจำความคิดหรือว่าการตั้งสมาธิก็อาจจะลดลงด้วย นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่พบว่าการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอสัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคที่สูงมากขึ้น เช่นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูง รวมทั้งสุขภาพจิตด้วยครับ ก็เทคนิคที่ทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ดีมากขึ้นนะครับ จริงๆ อันนี้มันเป็นองค์ประกอบของหลายๆอย่างเนอะอย่างแรกเลยเนี่ยคือพยายามทำเป็นกิจวัตรประจำวัน นอนหลับตื่นให้ตรงเวลารวมถึงวันหยุดด้วย2เนี่ยคนนอนหลับให้พักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอเหมาะสมตามวัย3คือไม่ง่วงอย่าเพิ่งนอน4คือถ้านอนไม่หลับก็อย่าฝืนนอนต่อให้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมคลายเครียดผ่อนคลายก่อนแล้วค่อยนอนต่อ5เนี่ยคือการทำกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอนเช่นอาบน้ำอุ่นยืดกล้ามเนื้อทำสมาธิ6คือการจัดห้องนอนให้เหมาะสมกับการนอนครับอุณหภูมิควรจะเหมาะสมอากาศถ่ายเทความมืดรวมไปถึงการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นทีวีหรือว่าโทรศัพท์ออกจากห้องนอกจากนี้ยังมีพวกเรื่องการกินอาหารก่อนนอนหรือการออกกำลังกายก่อนนอนก็ไม่แนะนำให้ทำครับคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ก็ด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้ก็อยากฝากไว้ว่าการนอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับการนอนเนี่ยทำให้กระบวนการต่างๆในร่างกายราบรื่นขึ้นนอกจากนี้ยังทำให้สุขภาพกายและก็สุขภาพจิตดีขึ้นด้วยครับ